สวัสดีค่ะ อยู่กับการ์ตูนค่ะ จากร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์เนาะวันนี้ก็รู้สึกว่าความรู้สึกจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์มันก็เริ่มจะคลี่คลายเนาะก็เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ มีพลังขึ้นมาหน่อยนะคะ มา ขายของนะคะ หลังจากที่เราตึงเครียดมาอยู่ 4-5 วันที่ มีเหตุการณ์ปะทะอะไรกันนะคะ ก็นั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวพามาชมนะคะรถไถมือสองที่ร้านของการ์ตูนนะคะว่ามีรุ่นไหน อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยค่ะ จะพาให้ชม คันนี้ค่ะ L40 SP ปี 64 ค่ะ คันนี้ โฟไม่เกาะนะคะ แต่ว่าสีระบบเครื่องสีเดิมระบบเครื่องระบบเกียร์อะไรเงี้ยดี ก็คือต้องไปเช็คระบบโฟเพราะว่าโฟไม่เกาะ คันนี้อยู่ 370,000 บาทค่ะ ปี 64 40 SP พร้อมชุดตักบุ้งกีนะคะ คันนี้ MU 55 ค่ะ หลังคามีให้นะคะก็ตูนสั่งหลังคาใหม่มาให้ เป็นสีเดิมค่ะ คันใหญ่นะคะ MU 55 ใช้งานแบบบึกๆเลย ลงงานไร่เนี่ยคือรับประกันความพอใจเลยว่า กำลังดีมากนะคะ คันนี้นะคะ มีด้านหน้า มีผานหลังให้ผานหลังก็สวยนะคะ คุณพี่ท่านใดสนใจอ่ะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะ อันนี้การ์ตูนพาชมก่อนนะคะ ท่านใดสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาขอรูปวิดีโออะไรเพิ่มเติมได้เลยถ่ายให้ได้หมดนะคะ มีผานหลังให้นะคะ อยู่ 450,000 บาท ตัวรถเป็นรถปี 62 สีเดิมนะคะ MU 5501 คูโบต้านะคะ ไปเดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะคะ ว่ามีรุ่นไหนอีกบ้าง ขออนุญาตเดินถอยหลัง แสงมันจะมืด แสงมันจะมืดครับ อ่ะ คันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ L36 SP ปี 58 คันบน คุณพี่ท่านใดที่กำลังหาแบบคันบนอยู่นะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะปี 58 เป็นสีเดิมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 260,000 บาทนะคะ คันนี้ค่ะ L46 คันนี้สวยนะ คันนี้สวยเลยนะคะ สีเดิมๆค่ะ มาพร้อม FL 508 ชุดตักบุ้งกีนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีถังถ่วงข้างหลังให้นะคะ สีเดิมมาร์คครบ คันนี้คุณพี่ทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้ เพราะว่ากริบมากเหมือนมือหนึ่งเลยมาร์ค เครื่องมาร์คอะไรอะอยู่ทุกจุดใหม่มากนะคะ คันนี้อยู่ 470,000 บาทค่ะ นะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะ 900 ชั่วโมงนะคะ แต่กริบมากใหม่มากค่ะบอกเลย มาต่อไปค่ะ อีกคันนะคะ L40 SP ค่ะ คันนี้ ไม่ต้องพูดถึงค่ะ 600 ชั่วโมงคุณพี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมรับประกันมาดูมาร์คมาดูสภาพก่อนนะคะ มันหายากจริงๆนะรถชั่วโมงแบบหลักร้อยอ่ะ แล้วแบบ ก็ต้องรู้นะคะ ชั่วโมงหลักร้อยอ่ะ ดูดินี่ มันสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ทักเข้ามาดูวิดีโอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ยางเยิงเปอร์เซ็นต์ดีหมดค่ะ เครื่องมาร์คครบน็อตขาว สภาพมือหนึ่งมากๆอ่ะบอกเลยนะคะ คันนี้ ราคาเท่ากันนะคะ 470,000 เท่ากับคันนู้น ลองมาเลือกดูนะพี่นะ รถปี 2566 รถประมาณปีกว่าๆ 2 ปีแค่นั้นเองค่ะ ราคาลดไปเกือบครึ่งๆเลยนะคะ ก็มาต่อค่ะ L4508 DT ปี 54 ค่ะ คันนี้มาพร้อมใบมีดค่ะ ใบมีดหน้านะคะ คันนี้ตรวจเช็คปรับเช็คให้ร้อยพร้อมใช้ไม่มีรั่วซึมนะคะ ใครที่อยากได้รถมือสองแบบว่ารุ่นนี้แต่ว่ากลัวเพราะว่ารถอ่ะมันค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะ แต่เราชอบรุ่นนี้เพราะว่าราคามันประหยัดนะคะ ก็แนะนำคันนี้เพราะว่าคันนี้ตรวจเช็คให้พร้อมใช้นะคะ ก็จะไม่ปวดหัวนะคะ เอาไปก็จะคือแบบไม่ได้ซ่อมเอาไปใช้งานนะคะ คันนี้เลย 250,000 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ นี่ คันนี้ เห็นไหมคะ L5018 DT ปี 2563 มาพร้อมชุดใบมีดหน้า กาดหน้ากันกระแทกค่ะ นี่ แบบนี้เลย สภาพสีนะคะกระลุงขอถ่ายเป็นเซลฟี่ไปอย่างนี้นะ เพราะว่ามันตรงนี้มัน โหมดนี้มันกลับกล้องไม่ได้ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ 300,000 บาทค่ะ รถปกติใช้งานได้ทุกระบบที่กระตูนต้องถ่ายเซลฟี่อ่ะเพราะทุกคนจะได้แบบว่า เวลาบางทีไปลงอ่ะ คนก็จะถามบางทีมันถูกอย่าง50อย่างเงี้ย ราคาเนี้ยมันไม่ค่อยมีหรอกคนก็จะถามว่า มีของจริงเปล่า ประมาณนี้นะคะ ก็จะให้ดูแบบเซลฟี่กันเนาะเหมือนแบบวิดีโอคอลกันนะคะ ที่ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ เดี๋ยวกระดูก็จะแปะลายน้ำไปด้วยเนาะกลัวคนดูดคลิปไปใช้ อ่ะ อันนี้นะคะ นี่ คุณพี่ดูน็อต เนี่ยค่ะ สภาพสวยงามสีเดิมๆ ปี 2563 นะคะ L50 ราคา 300,000 บาทค่ะ รีบมานะคะ ราคานี้ ปี 2 ปีจะมีมาครั้ง <laughs> ราคาที่แบบว่า ราคาเท่า 47 ราคาเท่าแบบ มิน 36 SP เลย เนี่ย อันเนี้ย แต่เป็น 50 นะคะ คันนี้ก็เป็น L50 เหมือนกันค่ะ อีกหนึ่งคัน นะคะ นี่ คันนี้นะคะ ปี 63 เหมือนกันสีเดิมค่ะ รถเครื่องเกียร์ระบบปกติทุกคันค่ะ 50 คันนี้นะคะ 325,000 บาท นะจ๊ะ นี่ คันนี้ 36 SP ค่ะ 36 SP สีเดิมๆค่ะ ปี 58 คันล่างนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 260,000 บาทนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปชม L1 นะคะ คันนี้2เพลาถูกที่สุดในร้าน L1 Sunshine 24 สภาพสวยสีเดิมนะคะ หาทางเข้าก่อน ตอนนี้ทุกคนรถในร้านคือเยอะมากแล้วก็ ที่จอดก็จะคับแคบนะคะ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนเด้อ นี่ค่ะ นี่เลย คันนี้ค่ะ L1 Sunshine 24 สีเดิมนะคะ อันนี้นะคะ ราคา 165,000 บาทนะคะ แถมเป็นตัวตัดหญ้ามือหนึ่ง นะคะ อันนี้จะแถมเป็นตัวตัดหญ้ามือหนึ่งเลย คุณพี่ท่านใดสนใจนะคะ ก็มาดูตัวจริงได้ ขอรูปเพิ่มเติม ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะ 165,000แถมตัดหญ้ามือหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน ลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี รถไถมือสองมีรับประกันนะคะ เล่มทะเบียนมีทุกคัน นะจ๊ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ การ์ตูนยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ หรือจะเป็น พูดเยอะเหนื่อย ในส่วนของงานซ่อมค่ะ อันนี้ลูกค้าก็เอามาซ่อมนะคะ ลูกค้าสั่งซ่อมนะคะ แล้วก็สั่งทำสีส้มใหม่ นะคะคันนี้เนาะ งานซ่อมก็ยังรับอยู่นะคะ เปลี่ยนซีลเช็คอะไรต่างๆรั่วซึมนะคะ หรือรถสตาร์ทติดยากอะไรสามารถเอาเข้ามา เช็คกันได้นะคะ แต่ก็โทรนะคะคุณพี่ก่อนจะมาโทรมาก่อน โทรมาสอบถามรายละเอียด หรือสอบถามอาการได้ก่อนนะคะ ก็รับปรึกษานะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ ปรึกษาฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะรถไถมือสองหรืออยากขายทางร้านเราก็รับซื้อนะคะ ยังรับซื้ออยู่นะคะ มีราคาโดนๆนะคะ ก็สวยๆหน่อย ก็ทักมาได้เลยยิ่งปีใหม่ๆการ์ตูนชอบนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ